จับจริง แจกจริง แจกแล้วทองล้านที่ 8 และนี่คือชมหน้าเศรษฐีทองล้านคนใหม่ ที่ได้พลิกชีวิตกับ CARABAODANG
ผมชื่อกรวิทย์เส่งเจริญครับ ชื่อเล่นชื่อวุฒิครับผม ตอนนี้ทำอาชีพเป็นพนักงานประจำอยู่โรงผลิตน้ำครับ ดีใจกันแบบดีใจมากไม่คิดว่าจะได้ครับส่งฝา CARABAODANG มาทั้งหมด 200 ฝาครับ ที่ CJ มสาขาบางสามอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีที่ 3 ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ เพราะยังมีทองล้าน รอให้คุณลุ้นเป็นผู้โชคดี รวมถึงมอไซค์ฮอนด้ารุ่น New Click 125 คันนี้ และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีที่ได้รับมอไซค์คันที่ 766 คุณสุริยัน รุ่งเลิก จากจังหวัดนนทบุรี
บาวแดงจับจริงแจกจริง ผมได้เป็นเศรษฐีทองล้านแล้วครับ
แจกเยอะ แจกทุกวัน แจกต่อเนื่องกันตลอดปี แล้วมาลุ้นเป็นผู้โชคดีไปพร้อมๆกัน
ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ดี
เฮ้ยเฮ้ย
ดี ว่างอย่างนี้ว่างอย่างนี้
ฮะทำไม
ไปเต้นแอโรบิกไหม
ก็อยากอยู่หน้าห้างใช่ไหม
เอ อท่าทางเนี้ย
เน้นเต้นหน้าห้างมากกว่า
คุ้นๆยังไงไม่รู้แต่อย่างนี้ละกันบอกเลยช่วงนี้ช่วงของการทำงานเนี่ยนะเป็นอะไรก็ไม่รู้บางทีสมาธิไม่ค่อยจะดี
เฮ้ย อืม เหรอ อืม
ลืมมือถือ
เออ
หนักกว่านั้นลืมชื่อตัวเองนะ
เฮ้ยคุณคือใคร
แน่นไง
<laughs>
ไปส่องกระจกตกใจ
ทำไมอะ
เรียกว่าณเดชน์เฉยเลยนึกว่าตัวเองเป็นณเดชน์ จริงไม่ค่อยมีสมาธิลืมชื่อตัวเองนึกว่าณเดชน์
นึกว่าน้าเดช <laughs> น้าของเดชอีกทีนึงอ่ะ
<laughs> น้าของ ณเดชน์อีกที
ดิฉันว่าคุณไม่ต้องตกใจหรอกมันเป็นเพราะอายุอานามคุณก็มากแล้ว
มา ผมไม่อยากคบคุณก็ตรงนี้เอาจริงๆคุณจะพูดถึงอายุทำไมมันเจ็บช้ำ
หยอกหยอกเล่นเอาคุณลองใช้วิธีดิฉันมา
อะไร
มันช่วยได้นะนั่งสมาธิคุณลองฝึกสมาธิดูเพราะว่าเขาบอกอย่างนี้คุณผลการวิจัยเนี่ยบอกมาว่าการนั่งสมาธิเนี่ยนะช่วยบำบัดโรคคลายกังวลลดความเครียดช่วยให้ประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้นง่ายๆนะเริ่มต้นจากการแค่ลองนั่งสัก5นาทีก่อน
ลองดู อ่ะฮะ
พอได้ผลใช่ไหมก็ค่อยๆขยับนะขยับขึ้นไปจาก5นาทีก็จะเป็น10นาที20นาทีครึ่งชั่วโมงได้ผลเลย
แล้วยังไง เอาสัก 4-5 ชั่วโมงเลยได้ไหม
อันนั้นหลับนอนไปเลย
นอนสมาธิไง
ได้ผลดีอ่ะคุณลองสิ
<laughs> ได้ผลดีก็ดีไปอ่ะเดี๋ยวจะไปลองใช้ดูนะ
แล้วถ้าไม่เป็นเหน็บอ่ะมาบอกด้วยนะทำไงเพราะว่าเป็นทุกครั้งเลยงงมากเลยลุกขึ้นมาเดินงี้
นอกเหนือจากเป็นเหน็บเป็นชาด้วยนะบางทีอ่ะก็ว่ากันไป
ค่ะ จ้า
แต่ฟังมาตั้งนานไร้สาระกันไปเรื่อยเปื่อยคุณผู้ชมมากับเราดีกว่ากับกิจกรรมดีๆมีสาระแบบนี้เขาแจกกันตลอดทั้งปีกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
ค่ะ บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
บ สุดยอด
ย้ำนะคะว่าเครื่องดื่ม CARABAODANG เนี่ยเขาเป็นเพื่อนคู่แท้คนไทยเพราะว่าเขายืนหยัดราคาเดิม10 บาทนะคะ10 บาทเท่าเดิมคุ้มกว่าแต่ว่าได้ลุ้นมากกว่ายังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมจับจริงแจกจริง
แจกต่อเนื่องกันแบบนี้ง่ายๆครับแค่เขียนบีบส่งนะครับฝา CARABAODANG หรือฝาคาราบาวคันโซนะครับแล้วก็ย้ำตรงนี้นะเขียนมาด้วยในกระดาษนะครับชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ยัดใส่ใต้ฝาบีบให้แน่นแล้วก็ส่งมาครับ
ใช่แล้วค่ะส่งมานะคะลุ้นรับรถมอเตอร์ไซค์ทุกวันเลยค่ะวันละคันจนถึงสิ้นปีนะคะรวมไปถึงลุ้นทองล้านด้วยทุกเดือนนะคะ7 ครั้ง 7 ล้านรวมมูลค่าของรางวัลตลอดปี
17.8 ล้านบาท
17.8 ล้านบา ทโอ้โห
ยิ่งใหญ่จริงๆน้องใบตอง
วันนี้เดินทางมาถึงรถมอเตอร์ไซค์คันที่767แล้วคุณจะจับแจกกันและเตรียมลุ้นแล้ววันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีงั้นอย่ารอช้าไปลุ้นพร้อมๆกันเลยจ้า
ไปลุ้นกันเล
ไปเลยโกยเลย
ย โอ้ยนะครับเฮ
โอ้โหลุ้นมากว่าวันนี้ผู้โชคดีนะคะจะได้มาจากภาคไหนเหนือใต้ออกตกอีสานตะวันออกตะวันตก
้ เนาะ หรือจากกรุงเทพเมืองหลวง
โอ้โห เอาโกยไปค่ะ
โอ้โห
โกยได้อีกโกยได้อีกเลย
ดูสิครับ
โอ้โหเยอะมากคุณชนะ
มาเป็นสายฝนเลยอ่านและได้ผู้โชคดีแล้วครับ
เย้
ผู้โชคดีก็คือคุณเอกพงษ์ อัตโนจากจังหวัดปราจีนบุรี
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์200 คัน ง่ายๆ เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคาราบาวคันโซ แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งมาที่ตู้ปณ2บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา24130 หรือส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคม ถึง 22 พฤศจิกายน 2567